สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ บทบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับวันพฤหัสบดีที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 ให้ชื่อว่ากงล้อประวัติศาสตร์ฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาป เนื้อหาใจความ เริ่มต้นอย่างนี้ครับบทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่า เราเชื่อว่าสังคมไทยเนี่ย คงจะได้อ่าน แล้วก็ได้รับฟัง คำวินิจฉัยของ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ กรณีของพิธาลิ้มเจริญรัตน์และก็พรรคก้าวไกลที่เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาพ.ศ.เพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 แล้วก็เอาแนวคิดนี้เนี่ยไปใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง และยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรคหนึ่ง พรรคก้าวไกลเนี่ยเจตนาต้องการจะแยกสถาบันพระมหากษัตริย์กับความเป็นชาติ ออกจากกัน มุ่ง ที่จะลดสถานะการคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์เดิมให้รัฐ เป็นผู้เสียหายก็จะเปลี่ยนเป็นรัฐไม่ต้องเป็นผู้เสียหายในความผิดดังกล่าวโดยตรง ซึ่งนั่น จะทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยต้องกลายเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชนซึ่งเป็นการขัดหรือแย้งกับมาตรา 6 ของรัฐธรรมนูญส่งผลให้การกระทำความผิดตามมาตรา 112 เนี่ยไม่ใช่การกระทำความผิดที่กระทบต่อความมั่นคงของชาติและประชาชน ทั้งที่การกระทำความผิดดังกล่าวย่อมเป็นการทำร้ายจิตใจของชนชาวไทยที่มีความเคารพเทิดทูนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะทรงเป็นประมุขและศูนย์รวมความเป็นชาติที่รัฐต้องให้ความคุ้มครองและเป็นผู้เสียหายในคดีอาญา ในคำวินิจฉัยเนี่ยนะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่ง ซึ่ง ระบุว่าพระเกียรติยศของพระมหากษัตริย์ เป็นการผดุงไว้ซึ่งเกียรติยศของประเทศ จึงมีความชอบธรรมที่ต้องมีกฎหมายคุ้มครองมิให้มีการละเมิดพระมหากษัตริย์ในฐานะที่ทรงเป็นประมุขของรัฐหรือสถานะตามที่รัฐธรรมนูญ คุ้มครองไว้ บทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่าเมื่อพิจารณาถึงพฤติการในการแสดงความคิดเห็น หรือการเข้าร่วมการรณรงค์ให้ยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 หรือเป็นหลักประกันหรือเป็นนายประกันให้กับผู้ต้องหาหรือว่าจำเลย ในความผิดตามมาตรา 112 หรือเป็นผู้กระทำความผิดในข้อหาดังกล่าวเสียเอง พฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยนะครับ ย่อมแสดงให้เห็นว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นกลุ่มการเมืองที่ต้องการเปลี่ยนแปลงแก้ไข หรือไม่ก็ต้องการยกเลิกบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่คุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ ยิ่งเหตุการณ์ล่าสุดจากพฤติกรรมซ้ำซากของตะวันหรือว่าทานตะวันตัวตุลานนท์ ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีมาตรา 112 อยู่ด้วยและตอนนี้อยู่ระหว่างการประกันตัวระหว่างต่อสู้คดีภายใต้เงื่อนไขห้ามกระทำความผิดซ้ำตะวันเนี่ยบังอาจก่อกวนขบวนเสด็จพระราชดำเนิน ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พฤติกรรมของตะวันเนี่ยยิ่งชัดเจนบวกกับวาทกรรมที่บอกว่าเซาะกล่อนบ่อนทำลายด้วยความพยายามนำพระบรมวงศานุวงศ์เป็นเหตุขัดแย้งในสังคมไทยเช่นกรณีเหตุการณ์โศกนาฏกรรม 6 ตุลาปี 19 ที่บริเวณลานโพ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ จนเกิดวรรคทองจากปากของพระภิกษุสงฆ์ระดับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารและผู้อำนวยการจิตภาวันวิทยาลัย ที่จังหวัดชลบุรี ซึ่งก็คือพระเทพกิติปัญญาคุณหรือว่ากิติวุฒโธภิกขุกับคำที่บอกว่าฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาป บทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่าเราค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วย กับข้อความของชัยธวัฒน์ตุลาธน หัวหน้าพรรคก้าวไกล แล้วก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ชัยธวัฒน์โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นบอกว่าอย่างนี้ครับ ธรรมชาติของทุกสังคมย่อมมีความแตกต่างกันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ต้องใช้กระบวนการทางประชาธิปไตยเพื่อลดช่องว่างทางความเข้าใจโดยไม่ใช้ความรุนแรง กรณีกลุ่มทะลุวัง การแสดงออกทางการเมืองเช่นนั้นสามารถถ่ายทอดความรู้สึกและเหตุผลภายในใจไปยังประชาชนกลุ่มอื่นในสังคมให้รับรู้และเข้าใจเหตุผลที่แท้จริงของผู้ที่แสดงออก ชัยธวัฒน์ว่าอย่างนี้นะครับ บทบรรณาธิการแนวหน้าบอกว่าก็แน่นอนแล้วครับสิ่งที่กลุ่มทะลุวังแสดงออกเนี่ยได้ปรากฏภาพและเห็นธาตุแท้ในการข่มขู่อาฆาตสถาบันพระมหากษัตริย์ว่าเป็นส่วนหนึ่งในขบวนการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เป็นเสาหลักและเป็นศูนย์รวมจิตใจของชนชาติไทย ทั้งประเทศ การที่จะมีกระบวนการที่โอบรับทุกฝ่ายให้หันหน้าเข้าหากันเพื่อพูดคุย และพร้อมที่จะรับฟังซึ่งกันและกันอย่างเปิดใจเนี่ยคือหนทางเดียวเท่านั้นแหละครับที่จะพาสังคมไทย ออกจากความขัดแย้งนี้ได้อย่างแน่นอนซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีและก็น่าสนับสนุนแต่ แต่การจะเดินไปจุดนั้นเนี่ยท่านทั้งหลายที่อยู่ในขบวนการนี้จะต้องเรียกร้องต้องสั่งการให้กลุ่มเครือข่ายต่างๆในอาณัติของท่านเนี่ยยุติการดำเนินการใดๆที่เป็นการก้าวล่วงจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จและหยุดพฤติการยั่วยุทุกวิถีทางให้อีกฝ่ายหนึ่งหมดความอดทนจนนำไปสู่ความรุนแรง เราเชื่อว่าสังคมไทยจะไม่กลับไปสู่กงล้อประวัติศาสตร์กับคำว่าฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาปอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายเนี่ยส่งสัญญาณอย่างชัดเจนว่าจะไม่กระทำการใดๆให้เป็นศัตรูกับผู้ที่จงรักภักดี อย่าเพิ่งคิดการไกลถึงการเจาะหนองในขณะที่ยังไม่มีงานวิจัยออกมา หนองที่เกิดนั้นเกิดจากเชื้อไวรัสหรือว่าเชื้อแบคทีเรีย เพื่อความมั่นคงสมควรที่จะต้องเดินทีละขั้นตอนอย่าจับแพะจนแกะอ้างโน่นอ้างนี่สรุปเสียทีเดียวเลย 48 ปีมานี้เนี่ยนะครับเรื่องพันนี้ไม่เคยเกิดขึ้นไม่เคยมีการนำเอาสถาบันมาจุดเป็นประเด็นการเมือง จนกระทั่งพรรคก้าวไกลเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวใช่หรือไม่ ดังนั้นเนี่ยจึงทำให้ดูเหมือนกับมีบางกลุ่มบางก๊วนเท่านั้นแหละครับที่ต้องการให้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ